เย็นนะคะ ขอให้ล้มรัฐบาลทรราชและโค่นระบอบทักษิณให้ได้ก่อนค่ะ
อืม
อย่าทำเรื่องที่จะบั่นทอนกำลังใจมาพูดมาวิจารณ์ต้องให้กำลังใจผู้ใหญ่เราทุกท่าน
ครับ
ทุกฝ่ายให้ชนะก่อนค่ะ
อืม
มั่นใจในผู้ใหญ่ทุกท่านที่ตั้งใจยืนหยัดทำเพื่อชาติและประชาชนในครั้งนี้ วันที่ 13 นี้มวลมหาประชาชนออกมาชุมนุมช่วยชาติกันมากๆนะคะ ให้จำนวนเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ผ่านมา เราต้องมุ่งมั่นอดทน พวกมันหนามาก เหนื่อยเราก็อดทนอย่าท้อ เพื่ออนาคตที่ดีของประชาชนและประเทศชาติของเราค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับเอาย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
029602133 4 029602133 4เมื่อสักครู่นี้ค้างคุณหมอไว้ครับเชิญครับ
ครับผม ก็ขอตอบคำถามด้วยครับว่าในประการที่หนึ่งเมื่อสักครู่เบรกก่อนก็ได้พูดแล้วนะครับว่า ในเรื่องนี้กปปส.ไม่ได้ละเลยนะครับแต่เราต้องทำภารกิจสำคัญ
ครับ
ภารกิจหลักก่อนแล้วก็ ในข้อที่2นะครับ
อืม
ที่เวทีก็มีการพูดนะฮะแต่
ครับ
ที่พิธีกรถามอาจจะเป็นข่าวที่ล่ำลือที่มีการพูดกัน
ข่าวล่ำลือ
ข่าวล่ำลือก็ได้มีการชี้แจงให้ทราบ
มีแต่ผมเองแหละที่ตกข่าว
ครับผมให้ว่ามีการพูดนะฮะสักครู่มีการพูดแล้วก็ชี้แจงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการบั่นทอนเรื่องนี้เป็นการเสริมนะฮะ
<laughs> มีการพูดนะ ครับ
หมายความว่าประชาชนบางส่วนก็มองเห็นว่าเอ๊ะ นอกจากจะทำการชี้แจงความเลวร้ายระบอบทักษิณ
ครับ
ชี้แจงทางการเมืองการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อืม
ควรจะให้เห็นด้วยว่าภาพของประเทศที่จะเกิดขึ้นหลังปฏิรูปเนี่ยเรื่องพลังงานจะเป็นยังไง
ครับ
นี่เป็นการเสริม แต่ขณะเดียวกันก็แบบที่ท่านผู้ชมได้พูดนั่นก็ถูกต้องนะฮะในรายละเอียดบางอย่างที่เราพูดมากเกินไปมันจะไม่เหมาะเพราะฉะนั้นทิศทางหลักของกปส.คือต้องเอาเรื่องหลักเรื่องเมนแต่อันเนี้ยเวทีนี้เราคิดว่าเป็นการจัดเสริม
อืม ครับ อืม ครับ
เรื่องของการปฏิรูปพลังงานจะทำยังไง
อืม อ่ะเปิด
เนื่องจากเป็นเรื่องสำคัญครับผม
ครับเปิดสายอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
ครับผมราชบุรีนะฮะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ครับแล้วก็ติดตั้งสัญญาณไอจานรับสัญญาณดาวเทียมด้วยนะครับ
ครับเชิญครับ
ครับที่บ้านก็ติดไว้หลายจานเลยนะฮะ ทั้ง C band แล้วก็ KU band ผมก็ดูทั้งตั้งแต่ Blue Sky นะฮะ ASTV แล้วก็13สยามไทยนะครับ
ครับ
FMTV หลายช่องทีเดียว
ครับมีคำถามครับเชิญครับมีอะไรจะระบายทุกข์
ครับก็จริงๆผมก็อยากให้ไปรวมกันวันที่13นะเพราะว่า ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะพอดีไม่ได้ดูรายการตั้งแต่แรกนะฮะเพิ่งจะมาเปิดดูมาสักครู่นี้เอง ครับก็ จริงๆก็อยากจะได้น้ำมันนะได้ใช้พลังงานราคาถูกนะครับเพราะผมก็เคยติดตามท่านหม่อมหลวงกรปฏิวัตินะที่ ท่านได้พูดเรื่องพลังงานเรื่องการทำโรงแยกก๊าซนะครับเมื่อก่อนที่ผ่านมานะฮะก็คิดว่า เราน่าจะทำได้แต่ว่ารัฐบาลเขาก็ไม่ทำไม่สนใจทำก็นำเข้าอะไรประมาณนี้นะฮะ ครับแล้วก็ยังขออนุญาตแจ้งเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องไอ้ ตัดเวนะฮะที่จังหวัดราชบุรีบ้านผมเขาก็มีการต่อต้านทั้งรถไฟความเร็วสูงนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ยินทาง ทางฝ่ายเสื้อแดงที่เขาบอกว่าไม่เอารถไฟความเร็วสูง นะครับว่าไม่ฉลาดอะไรประมาณนี้ก็คือว่าอยากนั่งผมก็จะทำอยากจะ เรียนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเราว่า นะ รถไฟความเร็วสูงเนี่ยคุณมีค่าโดยสารให้เขาหรือเปล่านะ ค่าโดยสารไม่ใช่ถูกๆนะครับ นะ ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีสิทธิ์นั่งได้ตลอดนะครับแล้วก็ไม่มีที่ไหนที่เขาเอารถไฟความเร็วสูงมาขนสินค้าเกษตรอะไรนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นการลงทุนร่วมเป็นการลงทุนเองเนี่ย แล้วก็แบบที่ทาง สามท่านได้เรียนเมื่อสักครู่นะฮะ ได้แจ้งเมื่อสักครู่ว่าการทำอะไรก็แล้วแต่การทำประชาวิจารณ์ กับประชาคมอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะชอบไปแอบงุบงิบทำนะโดยที่เสียงส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทราบ อย่างไอ้ มอเตอร์เวย์นะฮะที่ราชบุรีเนี่ย บอกว่ามีประมาณว่ามีงบประมาณลงมาแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ประชาชนที่ไปทำประชาพิจารณ์เนี่ย เขาเป็นใครก็ไม่ทราบนะครับในขณะที่เจ้าของพื้นที่เป็นเกษตรกรโดยตรงนี้ก็ไม่ได้รับรู้เลยนะครับ ก็เลยจึงเกิดไอ้การประท้วงการรวมตัวกันขึ้น แล้วก็ขณะนี้ก็ เรื่องข้าวนะเรื่องจำนำข้าวตอนเนี้ย ใกล้ๆหมู่บ้านผมนี่ก็บ่นกันทั้งบ่นทั้งด่าแหละแต่ ผมก็บอกว่าไอ้คุณเอาบ่นมาด่าเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก คุณก็ต้องออกไปด้วยไปเหมือนพิษณุโลกนะฮะที่เขามาต่อต้าน มาประท้วงมาอะไรกันเนี้ยเพราะว่า ก็จำนำข้าวปีนี้ก็ยังไม่ได้ตังค์นะครับยังไม่ได้เงิน แล้วก็ยังไม่มีจะใช้หนี้กองทุนหมู่บ้านกันอยู่นะครับก็เลื่อนการชำระหนี้ไปอีก1 เดือนนะฮะทางผมก็รออยู่เนี่ยก็รอทาง ชาวนาที่ราชบุรีเนี่ยที่ยังไม่ได้ตังค์กันเลยนะครับ ก็ สำหรับใครที่เป็นชาวนาที่ดูอยู่ก็นะครับ ถ้าคุณมาด่าเขาอยู่ตรงนี้คุณไม่มีประโยชน์หรอกนะช่วยกันไปหน่อย นะครับวันที่13ครับผมก็ขอบคุณที่ให้โอกาสครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
อ้าวหม่อมหลวงกรครับวันที่13จะพบอะไร
คือตั้งแต่ผมพูดเรื่องพลังงานมาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับ ก็พบว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยจำนวนหนึ่งเลยไม่เคยได้ฟังมาก่อน
ครับ
ที่ได้ฟังส่วนใหญ่จะเป็นคนหน้าเดิม
อืม
นะคนที่เปิด ASTV บ้าง คนที่เปิดดูช่องประจำของเขานะ่ะเพราะนั้นยังมีคนอีกมากมายเลยที่ไม่ทราบเลยว่าประเทศไทยนั้นมีน้ำมันมีก๊าซ
ครับ อืม
ขึ้นมาทุกวัน ทุกวันนี้ก็ประมาณปีละ 500,000 ล้านละ
ครับ
นะครับมูลค่า 500,000 ล้านแต่มันไม่ตกถึงมือประชาชน
อืม
อย่างน้องไก่เองที่มาเนี่ยก็ไม่รู้จนเมื่อมันมาขุดเจาะแล้ว
อ่า
ถึงรู้ว่ามีก๊าซอยู่ใต้ดิน
ครับ
นะครับอย่างบริเวณดงมูลนี่ประมาณ 60,000 ล้าน แต่ในอีสานใต้เนี่ยนะครับของอีสานใต้เนี่ยอเมริกาเพิ่งทำรายงานตัวใหม่มา
ครับ
บอกว่ามีก๊าซอยู่ 5 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต
มีใครบอกเราไหมเนี่ย
เป็นเงิน 1.3 ล้านล้านบาท อเมริกาต้องบอกเราแต่คนไทยไม่เคยบอกกันเองเลย
ไม่เคยบอกกันเอง
นะครับกระทรวงไม่เคยบอกรัฐมนตรีพลังงานไม่เคยบอกเฮียเพ้งก็ไม่เคยบอกผม
ครับ
<laughs> นะเวลาผมไปบอกเขาเขาก็บอกอาจจะไม่มีก็ได้
เออ
แหมพูดอย่างนี้ทุกทีไปนะครับก็เห็นมาขุดเจาะกันบ่อยๆดังนั้นเองเนี่ยการให้ความรู้หยุดไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับการให้ความรู้เรื่องการมีก๊าซมีน้ำมันหยุดไม่ได้การให้ความรู้เชิงเปรียบเทียบเช่นอาเซียนเขาบริหารจัดการยังไงต้องให้เพราะหลายคนพวกฝ่ายต่อต้าน
ครับ
มักจะบอกจะล้าหลังเหรอจะถอยหลังเหรอเปล่าเลยผมจะไปข้างหน้าครับแต่ผมจะไปข้างหน้าแบบสากล
อืม ครับ
ผมจะไปข้างหน้าแบบเพื่อนเพื่อนอาเซียนซึ่งเขานำหน้าเราไปแล้ว
ครับ
เช่นมาเลเซียหรืออินโดนีเซียที่ท้องถิ่นมีส่วนร่วมในก๊าซและน้ำมัน
อืม
น้ำมันมาเลเซีย18บาท
ครับ
19บาททำไมทำได้อินโดนีเซีย20บาททำไมทำได้
ครับ
ทำไมของไทยต้อง2ลิตรร้อย เราทำได้ดีกว่านั้นแน่นอน
เมื่อตอนต้นรายการผมถามคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็น action plan ที่แบบเห็นกันชัดๆ1 2 3 4ไปเลยเนี่ย มีชัดเจน ในความเข้าใจในความเห็นของหมอกร action plan ที่จับเป็นรูปเป็นร่างได้1 2 3 4ทันทีที่รัฐบาลถอยแบบถอยกรูดแล้วนะทีนี้ไม่ใช่แค่รักษาการนะ ภายในเดือนแรก3เดือนแรก6เดือนแรก1ปีแรกทำอะไรก่อน
คือต้องบอกว่าเรื่องพลังงานมันต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำมีปัญหาทุกจุด
ครับ อืม <laughs> ครับ
<laughs> มีปัญหาทุกจุดเอาจุดแรกก่อนคือรักษาสมบัติของเราก่อน
ครับ
นะครับอย่างสมบัติที่บ้านน้องไก่หรือที่บ้านใครๆในอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เนี่ยสัมปทานรอบ21ต้องหยุด
ครับ
จนกว่าจะมีการแก้ไขพรบปิโตรเลียมพรบปิโตรเลียมไทยเชื่อไหมครับล้าสมัยที่สุด
หยุดเลยนะไม่ใช่แค่เลื่อนนะอย่างตอนแรกนี่ก็บอกให้เลื่อนไปอีก2เดือน3เดือนใช่ไหม
คือที่เราเลื่อนเพราะเราคิดว่า
เลื่อน เราชนะแน่
เอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่
ครับ
หยุดไว้ก่อน
นี้ก่อน
ต้องหยุดเลย
เพราะในรัฐบาลใหม่จะมาพิเคราะห์อีกที
ครับ เร็วครับเร็วครับอีก2 นาทีอีก2นาที
ครับผม ครับผม
หยุดไม่ใช่ให้ไม่ให้ขุดแต่แก้ไขกฎหมายจนกว่าประชาชนจะได้ส่วนแบ่งที่เป็นธรรมเสียก่อน
ใช่
หยุดแก้กฎหมายเลย
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็สร้างธรรมาภิบาล
ครับ ทำ
ในระบบพลังงาน
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ครับอันนี้ต้องทำเลยนะ
ครับผม ฮะ
ต่อมานะเรื่องกองทุนน้ำมัน
ครับ
ฮะ
กองทุนน้ำมันนี่เป็นกองทุนที่สร้างปัญหาให้กับคนไทยอย่างยิ่ง
อืม
และเราไม่เคยรู้เลยเงินไปไหน
อืม
เพราะแล้วเงินมัน 4-5 หมื่นล้านนะต่อปีดังนั้นเนี่ยผมแล้วมันอยู่นอกงบประมาณด้วย
ครับ ครับ
การหยิบจับนำไปใช้เนี่ย คนไทยไม่เห็นเลย
ครับ
ดังนั้นตัวกองทุนน้ำมันต้องถูกปฏิรูปและยกเลิกในที่สุด
อืม
กองทุนน้ำมันเนี่ยกองทุนน้ำมันอยู่ในเบนซิน10 บาทเลยนะครับ
ครับ
ถ้ายกเลิกได้เมื่อไหร่น้ำมันลดลงเลย10 บาท ดังนั้นกองทุนน้ำมันเป็นตัวหนึ่งต้องเข้าไปดูนะ
ครับ
ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็อย่าลืมว่า รายได้จากปิโตรเลียมวันนี้นะเอาแบบรายได้เพิ่มทันที 20,000 ล้านผมมีวิธี
ครับ
วันนี้ภาษีปิโตรเลียมไทยอยู่ที่ 50%
อืม
นะครับเราสามารถเป็น 60% ได้อยู่แล้วกฎหมายให้แต่ไม่เคยมีใครทำปรับภาษีปิโตรเลียมจาก
เออครับ
50 เป็น 60% เท่านี้จะได้เงินเข้าประเทศอีก 20,000 ล้านบาท
ครับ
ทันทีเลยนะ
อืม
เราทำ
อืม
ต้องบอกว่าทำไมต้องทำแบบนั้นเพราะไทยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ไม่ยอมรับส่วนแบ่งกำไร
ครับ
หลายประเทศเขาได้ส่วนแบ่งกำไร 80% มั่ง 70% นะไทยไม่เอา
1 นาทีสุดท้าย
ไทยไม่เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายข้อที่สามารถทำได้
ครับ ครับ
นะครับและที่สำคัญที่สุดขึ้นราคาแก๊สหุงต้มเนี่ยหยุดได้เลย
โอ้โหพอหยุดปุ๊บนี่เราใจชื้นเลยนะของก็ไม่แพงแล้วทีนี้อย่างอื่นจะตามมาหมดเลย
ใช่ครับ ต้องหยุดครับต้องหยุด
คุณหมอครับ30 วินาทีสุดท้าย
ที่สำคัญก็ต้องปฏิรูปปตท. ที่ได้พูดไปแล้ว
13 นี้ไปร่วมกันเอาละครับคุณผู้ชมครับ
นะฮะครับผมปฏิรูปปตท. ครับผม
ใครสนใจเรื่องของพลังงานและใครเห็นว่าเรื่องของพลังงานเป็นเรื่องที่สำคัญและสนใจที่จะเข้ามาร่วมในเวทีนี้นะนอกเหนือจากเวที7หลักแล้วเนี่ยก็ยังมีเวทีที่ยังไม่ได้บอกอีกเวทีกระทรวงพลังงานจะเป็นเวทีนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือถ้า สำเร็จร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มศึกษาด้วยกันนี่เป็นวิทยากรรวมถึงน้องไก่ด้วยนะครับขอขอบคุณนายแพทย์รวีมาศ ชมาดลขอขอบคุณหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์และขอบคุณน้องไก่ครับขอบคุณทั้งสามท่านครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และวันนี้เราลาไปด้วยนะครับพบกันวันที่ 13 วันจันทร์ที่ 13 นี้นะครับเวลา 9 โมงเช้าที่กระทรวงพลังงานวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ